สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนัท นิสามณีหญิงข้ามเพศสุดเก่งไม่เคยท้อต่อโชคชะตานัท นิสามณีกับเส้นทางชีวิตก่อนจะมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นัท นิสามณีมีชื่อเดิมว่าณัฐชัย เลิศวรพงศ์เกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2534 ปัจจุบันอายุ 30 ปี โดยเธอเป็นลูกชายในครอบครัวคนจีนที่มีฐานะธรรมดามีพี่น้องทั้งหมด 4 คนทำให้เธอในฐานะพี่ชายคนโตต้องใช้ชีวิตด้วยความกดดันมากพอสมควรแต่เมื่อโตขึ้นนัทก็ได้ฉายแววที่โดดเด่นจนออกเดินสายประกวดนางงามตามงานวัดเพื่อหารายได้ในการเลี้ยงดูครอบครัวในด้านการศึกษาหลังเรียนจบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนัท นิสามณีก็ได้เข้าศึกษาต่อที่เอกออกแบบแฟชั่นคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒซึ่งในระหว่างนั้นเธอก็ยังคงเดินสายประกวดนางงามอยู่เรื่อยๆจนสามารถสร้างชื่อเสียงในฐานะมิสมิโมซาควีนไทยแลนด์ 2013 ได้สำเร็จถือเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตเธอชีวิตการทำงานของนัท นิสามณีกับการเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังของไทยหลังจากที่เดินสายประกวดนางงามมาอย่างโชกโชนนัท นิสามณีก็ได้เริ่มต้นเส้นทางการทำงานด้านใหม่ๆด้วยกันรับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายการทางช่อง 9 และทางช่องเคเบิลทีวีจนต่อมาก็เริ่มมีงานโฆษณาและงานถ่าย MV ติดต่อเธอเข้ามาเป็นระยะก่อนที่นัท นิสามณีจะไปปรากฏตัวในภาพยนตร์ชื่อดังที่มีชื่อว่าปล้นนายา2ซึ่งเธอใช้ชีวิตในวงการมาได้สักระยะหนึ่งนัท นิสามณีก็เริ่มผันตัวมาเอาดีทางด้านการผลิตคอนเทนต์ด้วยตนเองโดยเธอเริ่มต้นจากเพจของตนเองสะบัดแปรงตามแบบฉบับบิวตี้บล็อกเกอร์จนมีผู้ติดตามเธอหลายแสนคนจากนั้นนัทเลยลองทำช่อง YouTube เพิ่มในชื่อว่านิสามณี .นัทเพื่อนำเสนอมุมมองไลฟ์สไตล์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับเธอโดยในปัจจุบันนี้ช่อง YouTube ของเธอได้มียอดผู้ติดตามกว่า 1 ล้านคนแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก enew24tv.com ขอบคุณค่ะ